เสร็จแล้ว สั่งกุ้งมาจากเพจเจ๊ลวงหอยใหญ่ อันนี้ราคาโลละพันห้า อันนี้พี่ติ๋วจะเอาไว้ย่าง ส่วนอันนี้พี่ติ๋วครึ่งหนึ่งพี่ติ๋วก็จะทำดองซีอิ๊ว เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มาเราจะมาเอาขี้ออกนะคะ เอาทางหางนี่ ดึงออกค่อยๆค่ะ เราจะเอาขี้เขาออกกันนะคะ แล้วก็จะไปล้างน้ำโซดา เสร็จแล้วเราก็จะทำน้ำน้ำดองนะคะ ด้วยโชจุทำน้ำดองเกาหลีนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปไม่ต้องเยอะเพราะกุ้งเราสี่ตัวเอง ตามด้วยโชอย่างก็โซยุโซยุนะคะ บีบลงไปเลย พอแล้วจ้ะ เติมน้ำลงไปนิดนึง ตั้งน้ำเลย อันนี้เป็นโซดานะคะ เราจะแช่เอาไว้ล้างล้างมาแล้ว แล้วจะเอาน้ำแข็งลงไปอีกประมาณสัก น็อกไม่ใช่น็อกนะ ให้เขามีเนื้อกรอบๆอ่ะเทลงไปเลยนั่น นี่ค่ะ เรารอน้ำเย็นแล้วเราก็จะดองนะคะ หลังจากที่น้ำของเรานะคะ ที่เราทำเย็นเรียบร้อย อันนี้ก็ขึ้นจากน้ำโซดานะคะน็อกน้ำแข็ง เราก็จะเรียงลงไปเลยค่ะ นี่สี่ตัวค่ะ ถ้ามันไม่อร่อยเสียดายกุ้งโลสามพันสองโลสามพันอันนี้เอาขี้ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาเทน้ำดองลงไปเลยจ้ะ ตามด้วยพริกกระเทียม หั่นนะคะ อันนี้เอาไว้ประมาณสองชั่วโมงก็ทานได้แล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูกัน เสร็จแล้ว เดี๋ยวขอตำ somtum แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมากินกัน อืมแซ่บแซ่บแซ่บอ่ะ มาดู นี่อืมอืมอืมกรอบมากพร้อมแซลมอนเทียมอืมอืมแซ่บดองเบิ่งเด้อง่ายๆสูตรดองอืมอืมอร่อยมากทำตามเลยค่ะ